ดูดิ
โอ้โห
กี่ดอกอ่ะ
สามร้อย
หนูแปดร้อย โอ้ย
หนักหนัก
แม่หนูถือไงอ่ะ เฮ้ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ขอบคุณนะคะ
ใหญ่มาก
ใช่โอเคที่เราถือ น่ารักไหม
น่ารัก เขาเอาของให้แฟน
เดี๋ยวเขาเอาให้จะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย มามึงถ่ายคลิปเร็วคนจะได้เห็นถ่ายถ่ายเร็ว
ถ่ายอยู่มาช่วยกันลุมมาช่วยกันลุม
แม่ให้ดอกไม้
เร็ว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 มาแล้ว
ดูดิใครจะใหญ่กว่ากัน มึงมาดูดิว่าใคร
คือแฟนเขาบอกว่าดอกไม้เขาว่าจะให้กูใหญ่ที่สุดเท่าที่ไม่เคยมีใครให้เขาแล้วเดี๋ยวเขารอรอดูของกูอุ้ยปากสั่น
เอ้ย
ดูดิ
โอ้โห
กี่ดอกอ่ะ
สามร้อย
หนูแปดร้อย โอ้ย
หนักหนัก
แม่หนูถือไงอ่ะ เฮ้ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ขอบคุณนะคะ
ใหญ่มาก
ใช่โอเคที่เราถือ
โอ้ยใหญ่มาก
แฟนซื้อดอกไม้
สมฐานะมากเลยเจ๊
โอ้ย Happy Valentine นะคะขอบคุณดอกไม้จากแฟนมาก
คนไม่มีแฟนก็เป็นบริกร
หนูไม่เคยได้ดอกไม้ช่อใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย
เคยซื้อใหญ่ขนาดนี้
โอ้ย
ขอบคุณเพื่อนๆที่จัดแมทให้เคลียร์กันนะคะ แต่ดิฉันเลือกแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนบอกว่า จะ เอาดิฉันตัดสินใจก็คือ เลิกกันนะคะ ก็แบบเออมาแจ้งให้ทราบเฉยแต่ก็เป็นเพื่อนกัน
รุ่นพี่แล้วกัน ขอเป็นน้อง
อุบาท ก็นั่นแหละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ